นะครับระเบียบวาทศิลป์และหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยราชครับนำพาพี่น้องมาพบกับต้องเอินว่าระดับบรมครูของหมอลำนะครับมื้อนี้เพิ่นจะมานะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะครับเพิ่นบอกว่าบ่ให้ประกาศซื้อคณะว่าสันสิเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญบนเวทีสแปซเสียงประมือต้อนรับพี่เจี๊ยบทิติมาหานสุริและพ่อเอ๊ะภักดีพลลาม เสียงกรี๊ดดังๆให้การต้อนรับหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ ห้องซอยกันเด้องานแรกมือแรก <laughs> เอาว่าพ่อขยายเราว่า <laughs> อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบ
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
่ เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาว่าตาอย่าเว้าจริงแม่นเขา คนเลือน
ท่านเบาจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง
ไอ้ลีลาวดีเฮ็ดหยังบอกมาให้ฟังสิเฮ็ดให้พา
หอมแก้มน้องได้บ่
ได้
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแต่อายขอหอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้
อีหลีบ่
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานความตาย
ปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายนำ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อย่างนั้นบ่ชัดเว้าไหม เลวาทางไทยเว้าไหมเดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามาพี่แล้วบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรว
มีใครอยาก เป็นล่าวันลีลาวดีบอ ฮะ ลูก อย่าบังกันเด้อ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
แนวอื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
เพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายได้
อ้ายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อย่าเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
สื่ออย่างน้อ
เร วตา
สวัสดีครับ ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือที่พี่น้องมอบเป็นกำลังใจให้ผม เอภักดีผู้นำทีมงานระเบียบวาทะศิลป์และก็น้องเจี๊ยบจันทิมานะครับผมผู้นำทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ
ค่ะดีใจหลาย
ไอ้หลาตาค่ายเพิ่น